ครับมาดูตอนนี้ต่อเนื่องจากตอน EP ที่ 9 นะครับ ซึ่ง EP ที่ 9 สะดุดนิดหนึ่งสักครู่นี้ก็เลย ได้ไปแค่ 8 นาทีแต่ว่าผมก็จะมาต่อนะครับ ตวังอันว่าพระองค์บุคลังยังบุคคลการเรหิขอจงให้กระทำเสตัชตาสตานิซึ่งร้อยแห่งเสวตฉัตรทั้งหลาย ปัญจห้า ต่อไปเลยนะครับ ประโยคนี้ หัตถีอันว่าช้างทั้งหลาย ปัญจสตามี105เป็นประมาณคเหตวาถือเอาแล้วเส ตัด ฉัตตานิซึ่งเสวตฉัตรทั้งหลายตานิเหล่านั้น ทารยมานาถัดสติอันนี้แปลรวบใส่กัน มีผลในเรื่องของหลักสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แปลหนังสือแล้วไปเจอมันรวบ เป็นกิริยาที่กระทำพร้อมกันกับกิริยาคุมภาคแบบนี้มันมีผลต่อหลักสัมพันธ์แล้วโอกาสที่เราจะเสียแต้มมันมีครับ จักยืน กั้นอยู่นะครับจักยืนกั้นอยู่มัทเก บนที่สุด หรือบนกระหม่อมนะภิกขุสตานังแห่งร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้าก็คือ ช้างเนี่ยยืนถือร่มยืนกลางร่มให้พระนะครับ ตวังอันว่าพระองค์บุคลังยังบุคคลการเรหิจงให้กระทำรัตสุวรรณนาวาโย ซึ่งเรือ อันเป็นวิการแห่งทองสีสุกทั้งหลายรัตตะจริงๆคือทองแดง แต่เขาแปลว่าทองสีสุกนะซึ่งเรืออันเป็นวิการแห่งทองสีสุกทั้งหลายอัฏฐวา8หรือทัสวาหรือว่า10นะครับต่อไปประโยคต่อไปดูตามลูกน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ตา ตาเป็นอิทธิลิงนะครับรัตตะสุวรรณนาวาโย อันว่าเรือ อันเป็นวิการแห่งทองอันมีสีสุขทั้งหลาย เหล่านั้นภวิสันติจักมีมันดปะมัชเช ในท่ามกลางแห่งมณฑปหรือท่ามกลางแห่งปรัมถ้าแปลปรัมมาก็แปลปรัมถ้าแปลมณฑปก็แปลมณฑปนะครับ ประโยคต่อไปอีกนะครับ ถัดลงมาเรื่อยๆขัตติยทีตาอันว่าธิดาแห่งกษัตริย์เอเกกา องค์หนึ่งหนึ่ง นิสีทิตวานั่งแล้ว อันตเรในระหว่างภิกขูนังแห่งภิกษุทั้งหลายทวินนังทวินนังสองสอง ปิง สิสติจักบท คันเท ซึ่ง ของหอมทั้งหลาย นั่งจักบทซึ่งของหอมทั้งหลายนะครับ ต่อไปขัตติยทีตาอันว่าธิดาของกษัตริย์ เอเกกา องค์หนึ่งหนึ่ง อาทายะถือเอาแล้ววีชนิงซึ่งพัด ตัวนี้ก็เหมือนกันกิริยากระทำพร้อมกันนะครับวีชยมานาทัสติ จัก แปลจักตัวนี้ก่อนจัก ยืนพัดอยู่นะจักยืนพัดอยู่ภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายทเวทเวสองสอง ประโยคต่อไปอีก ขัตติยทีตโรอันว่าธิดาแห่งกษัตริย์ทั้งหลายเสสาผู้เหลือ อาหาริตวานำมาแล้วคันเทซึ่งของหอมทั้งหลาย ปิฏฐปิฏเถ อันอันพระองค์ทั้งบทแล้วทั้งบทแล้ว ปิดเถเนี่ยบทนะครับ ปักขิปิดสันติจักใส่เข้าสุวรรณนาวาสุในเรืออันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลาย ต่อไปนะครับก็ดูเหมือนว่าดูง่ายๆนะพอผมสะดุดไปผมก็ไม่ได้พูดเยอะแล้ว <laughs> ขัตติยทีตโรอันวธิดาแห่งกษัตริย์ทั้งหลายขออภัยครับ ขึ้นมาถอนนะครับขัตติยะ ทีตราสุ ทีตราสุนะครับนี่ขึ้นตัวนี้มาอันนี้ถอนไปหาเอกัตนะครับตอนนี้อันว่าธิดาขออภัย ตาสุขัตติยทีตราสุในธิดาแห่งกษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนา เอกัจจาขัตติยทีตโรอันว่าธิดาแห่งกษัตริย์ บางพวกคเหตวาถือเอาแล้ว นีลุปละกลาเป ซึ่งกรรมแห่งดอกอุบลทั้งหลาย อุบลเขียวนีลุปละนะมันหายลอลิงมันหายไปตัวนะนีลุปละกลาเป ซึ่งกรรมแห่งดอกอุบลเขียวทั้งหลาย อาโลเลตวา เคล้าแล้วปคิตะคันเท ซึ่งของหอมอันพระองค์ใส่เข้าไปแล้วนะซึ่งของหอมอันพระองค์ใส่เข้าไปแล้วทั้งหลายคือมันแยกศัพท์อย่างนี้มันต้องแปลทั้งหลายก่อนนะซึ่งของหอมอันพระองค์ใส่เข้าไปแล้วทั้งหลายส่วนนาวาสุในเรืออันเป็นวิการแห่งทองทั้งหลาย ภิกขู นะครับภิกขู ยังภิกษุทั้งหลายคาหาเปตสันติ จักให้ถือเอาวาสัง ซึ่งของหอม วาสังซึ่งการอบขออภัยวาสังซึ่งการอบ หิเพราะว่า คติยทีตโร นะครับคติยทีตโร อันว่าธิดาของกษัตริย์ทั้งหลาย ชนานังของชนทั้งหลายนาครานังผู้อยู่ในพระนคร อัตถิมีอยู่ณเอวหามิได้นั่นเทียว ต่อไป เสตัชตานิ ขึ้นมาเหมือนประโยคแรกเลยนะครับนาครานังอัตถิเสตัชตานิอันว่าเสวตฉัตรทั้งหลาย นาครานังชนานังของชนทั้งหลายผู้อยู่ในพระนครอัตถิมีอยู่ณหามิได้ แล้วตรงนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันอีก หัตถิโนอันว่าช้างทั้งหลายนาครานังชนานังของชนทั้งหลายผู้อยู่ในพระนครอัตถิมีอยู่ณหามิได้ ชนะอันว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในพระนครปราชิสันติจากพ่ายแพ้ อิเมหิการเนหิด้วยเหตุทั้งหลายเหล่านี้ มหาราชาข้าแต่มหาบพิตรตวังอันว่าพระองค์ปุคลังยังบุคคลการเรหิจงให้กระทำเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา ราชาอันว่าพระราชาขึ้นวัตวามานะครับ ก็แปลไปด้วยนะ วัตวาตรัสแล้วอิติว่าเทวิดูก่อนพระเทวีสาธุอันว่าดีล่ะ กัลยาณังวจนัง อันว่าคำอันงามเตอันเธอกถิตังกล่าวแล้วอิติดังนี้ตรัสแล้วครับตรัสแล้ว ระวังเรื่องวาจกด้วยนะฮะมันเป็นกรรมวาจกนะครับ เป็นกรรมวาจกตัวนี้ ถ้าเกิดว่าขึ้น ผิดนี่ก็เรียบร้อยเลยนะครับต่อไป ปุคลังยังบุคคล กาเรสิให้กระทำแล้วสัพพังกิจจังซึ่งกิจทั้งปวง ตายะเท วิยากถิตานิยาเมนะ โดยทำนอง นะครับโดยทำนอง มันจะต้องขึ้นแห่งคำนะ วจนะสะ คือถ้าเกิดว่าในลักษณะแบบนี้มันจะต้องขึ้นมา นิยาเมนะโดยทำนองวจนะสะแห่งคำตายะเทวิยาอันพระเทวีนั้นกถิตะกล่าวแล้วเอวะนั่นเทียว ต่อไปนะครับปณะก็ เอโกหัตถีอันว่าช้างเชือกหนึ่ง นัปโหติ ย่อมไม่เพียงพอภิกขุโนแก่ภิกษุเอกัสสะรูปหนึ่ง อัฏฐครั้งนั้นราชาอันว่าพระราชาอาหาตรัสแล้วมาลิกัง กะพระนางมาลิกาอิติว่า ภัทเทดูก่อนนางผู้เจริญ หัตถีอันว่าช้างเอโกเชือกหนึ่งนับปโหติย่อมไม่เพียงพอภิกขุโนแก่ภิกษุเอกัสสะรูปหนึ่งมายังอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจะกระทำกิงอย่างไร กิงนี่แปลว่าอย่างไรไปเลยนะครับ อย่างไรเนี่ยก็คือเป็นปุจฉนัตถะ เทวีอันว่าพระเทวี <coughs> อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ปัญจหัตถิสตานิอันว่าร้อย แห่งช้างห้าทั้งหลาย เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ ปัญจหัตถิสตานิอันว่าร้อยแห่งช้างห้าทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีกิงหรืออิติดังนี้ทีนี้มาดูครับสาเหตุ ราชาอันว่าพระราชา อาหะตรัสแล้วอิติว่าเทวิดูก่อนพระเทวีขึ้นมาเนี่ยครับเรียนแบบประโยคหน้า ขึ้นอะไรครับปัญจ หัตถิสตานิ อันว่าร้อยแห่งช้างห้าทั้งหลายอัฐิมีอยู่ปณะแต่ว่า ทุฏฐหัตถิโน อันว่าช้างอันโทษประทุษร้ายแล้ว อวเสสา เชือกเหลือลงอัฐิมีอยู่คือเหลือน่ะ ช้างน่ะมีแต่ว่ามีแต่ตัวดุดุทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวโหดโหดดุดุทั้งนั้นนะครับ เตหัต เตทุฏฐหัตถิโนนะครับต้องขึ้นมาแบบนี้หัตถิโนอันว่าช้างตัวอันโทษประทุษร้าย แล้วทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาวะเห็นแล้วเทียวภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลาย จันทาเป็นสัตว์ดุร้ายโหนติย่อมเป็นเวรัมภวาตาวิยะราวกะอันว่าลมหัวด้วน โหนคือถ้าช้างดุดุเนี่ยเขาอุปมาเหมือนลมหัวด้วนลมหัวด้วนก็คือทอร์นาโดนั่นแหละครับทอร์นาโดนี่อันตรายนะฮะอันตรายมากๆต่อไปนะครับ แปลต่อไปเลย มาริกาอันว่าพระนางมาริกาหรือเทวีก็ได้นะครับอาหะ กราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อาหังอันว่าหม่อมฉัน อหังอันว่าหม่อมฉันณชานามิขออภัยชานามิ ย่อมรู้ เสร็จแล้วโหนี่รวบแปลแบบนี้ยากท่านแปลซ้ำหลายๆรอบก็แล้วกันครับรวบตั้งแต่เอเกกัสสะมาจนถึงติฏฐานังนะครับ เอกัสสะ ทุฏฐหัตถิโปตกัสสะฉัตตังกเหตวาติฏฐนัฏฐานัง ซึ่งที่ แล้วก็ยุปัจจัยเนี่ยเป็นที่ ยืนถือเอา คเหตวาเนี่ยเข้ากับติฏฐนะนะยืนถือเอา ซึ่งฉัตร หัตถิโปตกสะของช้างตัวลูกน้อย ตัวดุร้าย เอกสะเชือกหนึ่ง อิติดังนี้ นะซ้ำหลายๆรอบนะครับคือถ้าเกิดว่าเราแปลได้มันจะเกื้อกูลต่อการสัมพันธ์นะครับ ต่อไป ราชา อันว่าพระราชา ปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่ามายังอันว่าเราทั้งหลายถ้าเปตสามะจักพักไว้นางหัตถิงซึ่งช้างนั้นกัตถฐาเนในที่ไหน อิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหากราบทูลแล้วอิติว่า มยังอันว่าเราทั้งหลาย อาทะ เปตสามะ นะครับทะเปตสามะ จักพักไว้ ตั้งหัตถิง ซึ่งช้างนั้น สันติเกในสำนักอังคุลิมาลสะของพระองคุลีมานอายสะผู้เป็นเจ้าอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาบุคลังยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น อย่างต่อไปนะครับโอ้โหจริงๆเนี่ยทำเป็นละครได้เลยนะ เยี่ยมมากเลยอ่ะ หัตถิโปตกาอันว่าช้างตัวลูกน้อย ปคิปิตวา ใส่เข้าไปแล้ววาละทิงซึ่งหาง อันตรสัตถิมหิ ในระหว่างแห่งขา ตอนนี้ขาอ่อนนะสัตถิในระหว่างแห่งขา กันเนยังหูทั้งหลายอุโปสองปาเตตวาให้ตกแล้ว พยายามนึกถึงภาพครับ ช้างนั้นพอเจอพระองคุลีมานแล้วก็หางตกเหมือนหมาเนาะ หางตกลงแล้วหูก็ตูม เสร็จแล้วนิมิเลตวาอัฏฐาสิได้ยืนหลับแล้วคือกลัวนะ พระองคุลีมานน่ากลัวขนาดไหนนะได้ยืนหลับแล้วอักขีนิซึ่งในตาทั้งหลายนี่ครับโอ้ขนาดช้างดุนะเจอพระองคุลีมานนี่จบเลยเรียบร้อย นะต่อไป มหาชโน อันว่ามหาชน ขึ้นมาครับเปิดอิติวัตวากล่าวแล้วอิติว่า อะยังอาการโร อันว่าอาการนี้ อาการโรเป็นอาการคือในลักษณะแบบเนี้ย แปลเป็นวิกติกตาตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นอาการโรมาตัวหนึ่งอายังอาการโรอันว่าอาการนี้อาการโรเป็นอาการ จันทหัตถิโนของช้างเชือกดุร้ายเอวรูปัสสะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปโหติย่อมเป็น เสร็จแล้ว ต่อไปครับ อังคุลิมาลเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าองคุลิมาน อายสมาผู้มีอายุกโรติย่อมกระทำได้ อิติดังนี้โอโลเกสิแลดูแล้ว เสตะ ฉัตตะหัตถิง เอวะ ซึ่งช้างตัว ยืนกั้นอยู่ ซึ่งเสวตฉัตร เถระสะแก่พระเถระ อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา ปริวิสิตวา อังคาดแล้ว ภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขขังมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขปณีตาหาเรียนะด้วยอาหารอันประณีต วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา อาหะ กราบทูลแล้วอิติว่า อันนี้เป็นประโยคยะประโยคตะนะครับประโยคยะประโยคตะทุกครั้งที่มียะตะจะเสียสัมพันธ์นะครับ ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ยังวัตถุอันว่าวัตถุใด อิมัสมิงทานเคในทานนี้ กัปปิยภัณฑ์ดังวาเป็นกัปปิยภัณฑ์หรืออกัปปิยภัณฑ์ดังวา หรือว่ามิใช่เป็นกัปปิยภัณฑ์โหติย่อมเป็นอหังอันว่าข้าพระองค์เทมิย่อมถวายสัพพันตังสัพพังตังวัตถุงซึ่งวัตถุนั้นทั้งปวงตุมหากังเอวะแก่พระองค์นั่นเทียวอิติดังนี้ นะครับ นี่ ก็ระวังในเรื่องของยะตะผมก็ใส่แดงเอาไว้ ปณะก็ จุทัสสะโกติทนัง อันว่าทรัพย์มีโกฏ14เป็นประมาณ ปริจัตตังรัญญาปริจัตตัง เป็นทรัพย์อันพระราชา สละแล้ว เอก ทิวะ เอกทิวะเสนะเอวะโดยวันเดียวนั่นเทียวโหติย่อมมีตัดสมิงโขทาเนในทานนั้น ก็คือใช้ทั้งหมด ทรัพย์14โกฏนะครับปณะก็ จัตตาริวัตถุนินะครับวัตถุนิอันว่าวัตถุทั้งหลายจัตตาริสี่อิติคืออิติตัวเนี้ยคือนะครับนี่ระวังถ้าเจอแบบแปลกๆแบบนี้ท่านพึงระวังเลยนะครับวัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายจัตตาริสี่อิติคือ เสตฉัตตัง อันว่า เสวตฉัตร นิสีธนะปัลลังโกอันว่าบัลลังก์เป็นที่ประทับนั่ง อาทารโก อันว่าเชิงบาท ปาถปีทโก อันว่าตังเป็นที่รองซึ่งพระบาท อนัคคานิเอวะเป็นของหาค่าไม่ได้นั่นเทียวแล้วก็อเหสุงครับ เนี่ยครับตรงนี้โอ้โห ต้องบอกว่าแปลยากเลยฮะผมก็ยังแบบ คลุมคลุมเคลือเคลืออยู่ อ่ะ นี่ใส่มาคือศัพท์ยากยังไม่พอนะการเรียงตำแหน่งของศัพท์ก็ยากด้วย เอาใหม่นะครับวัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายจตาริสี่อิติคือเสตัจฉัตตังอันว่าเสวตฉัตรนิสีธนะปลังโกอันว่าบัลลังก์เป็นที่ประทับนั่งอาทารโกอันว่าเชิงบาทปาทะปีทโกอันว่าตังเป็นที่รองซึ่งพระบาทอนัคคานิเอวะเป็นของหาค่าไม่ได้นั่นเทียวอเหสุงได้มีแล้วสัตถุแก่พระศาสดา บุคโลอันว่าบุคคล แล้วก็สมัตโถผู้สามารถ ทาตุงเพื่ออันถวายทานังนามะ ขออภัยครับนี่ บุคโลอันว่าบุคคลสมัตโถ ผู้สามารถเอวรูปังกัตวาพุทธานังทานังนามะทาตุงเพื่ออันกระทำแล้วซึ่งทานอันมีอย่างนี้เป็นรูป ทาตุงถวาย ชื่อซึ่งทานแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปุณะอีกณอโหสิไม่ได้มีแล้วเตนะเอวการเนนะเพราะเหตุนั้นนั่นเทียว ตังทานังอันว่าทานนั้น ปัญญายิปรากฏแล้วอาสทิสทานังอิติว่าอันว่าอาสทิสทานอิติดังนี้ ผมเข้าใจว่า ท่านเนี่ยต้องกลับไปแปลอีกรอบหนึ่งกับแปลซ้ำแล้วก็ทำความเข้าใจในลักษณะของรูปแบบของการถวายทานว่ารูปแบบการถวายทานในตอนนั้นเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับก็ ก็ลองดูนะครับ ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ EP นี้เนี่ย จะเรียกว่าเป็น EP 9 ก็ไม่ใช่คงเป็น EP 10 แล้วครับ นะครับ ก็เดี๋ยวรอ อสทิสทานก็จะแปลจนหมดทั้งเรื่องเลยนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจ นะครับ ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ หรือว่าจะเติมพลังกาแฟให้ผม ก็เชิญได้ตามสะดวกได้เลยนะครับ